สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับช่องบีบีสะใภ้เยอรมันอีกแล้วจ้า มื้อนี้บีก็ได้ทำงานคือเก่าเนาะจ้าเอาบรรยากาศมะเขือเทศลูกใหญ่ๆมาฝากลูกแดงเต็มต้นเลยจ้ะ เป็นตาสิอ่อน อดถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบ่ได้จ้ะ บีก็เลยเอารูปมะเขือเทศงามๆมาฝากเนาะจ้ะ สิอ่อนคักเพิ่นปลูกได้งามคักจ้ะ มื้อนี้ก็สิบ่ได้เก็บให้เบิ่งดอกจ้ะ อาจสิเป็นอีก 2-3 มื้อเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ถ้าให้มันแดงเข้มกว่านี้ก่อนเนาะจ้ะ ลูกมันก็สิประมาณนี้เลยจ้ะ บางลูกก็ยังสิมีแดงเข้ม บางลูกก็แดงอ่อน คือยังบ่ถึงเวลาเก็บเนาะจ้ะ บีอยากถ่ายให้เบิ่งอดถ่ายบ่ได้ โอ้ยอยากปลูกงามๆแบบนี้ในบ้านเฮาเด้ คือสิได้ราคางามจ้ะ งามคักงามแน่อดถ่ายบ่ได้จ้ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็สิพาไปเก็บลูกน้อยอีกคือเก่าจ้ะ ลูกน้อยนี่ 1 อาทิตย์ก็จะเก็บ2 ครั้งเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ลูกใหญ่นี่ปล่อยให้มันแดงกว่านี้ก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็สิมาเก็บลูกน้อยกันเลยจ้ะ ลูกน้อยบีก็สิเก็บใส่ถังใส่ถาดนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ ถาดนี่สำหรับลูกค้าพิเศษเนาะจ้ะ มาเก็บกันเลย ต่อไปเฮาก็สิไปพักเที่ยงกันเลยจ้ะ มื้อนี้บีก็ได้ชงโอวัลตินมากินตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้า ก็สิกินแต่โอวัลตินเนาะกับชาเนาะจ้ะ บีบ่กินกาแฟเนาะ มันเฮ็ดให้ปวดหัวนะจ้ะเพื่อนๆ จ้า ก็พักประมาณ 15 นาทีเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วแต่เนาะ บีก็ได้เอาสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่มากินนำ จากที่บีไปเก็บมาจากสวนเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้า เดี๋ยวบีสิลงคลิปให้เบิ่งเร็วๆ นี้เนาะจ้ะ พักเที่ยงกะ 15 นาที บางคนกะสิพักครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ แล้วแต่เลยจ้า หลังจากนั้นกะเลิกงานเนาะจ้ะเพื่อนๆ กะกลับมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่า กลับมาหาแนวกินคือเก่าจ้ะ กลับมาแล้วกะมาพักสักประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนเนาะจ้ะ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็มาเฮ็ดแนวกินเนาะจ้ะ มื้อนี้บีกะสิลาบหมูเนาะจ้ะ ลาบหมูกินกับข้าวสวย แล้วก็กินกับสะเดาที่บีได้ไปเก็บมาเนาะจ้ะเพื่อนๆ จากที่ลงคลิปให้เบิ่งแหละจ้ะ สะเดาแล้วก็ดอกแคป่ามากินแกล้มกับลาบหมูแซ่บๆ เนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้า ก็สิเป็นประมาณนี้เลย แต่ละมื้อกลับมาจากทำงานก็มาหาเฮ็ดแนวกินคือเก่าจ้ะ มื้อใดขี้คร้านหรือว่าขี้เกียจเฮ็ดก็กินหุงข้าวสวยแล้วก็กินกับน้ำพริกปลาร้าบ้านเฮานี่นะจ้ะเพื่อนๆ นั่นแหละ ก็เฮ็ดง่ายๆ กินสบายๆ เฮานี่เลยจ้ะ ส่วนมากก็กินแต่อาหารอีสานแหละจ้ะ แล้วก็บ่เน้นข้าวเหนียวเนาะจ้ะ บีกินแต่ข้าวสวยเป็นหลักเนาะจ้ะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่ สีสันเสร็จแล้ว บ่มีข้าวคั่วจ้ะ บ่ได้คั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วหมดเนาะจ้ะเพื่อนจ้า กินเป็นแบบบ้านๆ ของเฮา มีอันใดก็ใส่อันนั้นไปก่อนเนาะจ้ะ นั่นแหละ ไปเตรียมกินกันเลย มีหลายอย่างเลยจ้ะเพื่อนๆ จ้า กับข้าวเฮาก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ ลาบหมู ลาบหมูแล้วก็ ลวกดอกแค กับดอกสะเดาแหละจ้ะ กับยอดสะเดาแหละจ้ะ แซ่บๆ เนาะ มันถ้าเกิดว่าเป็นดอกแคเป็นสะเดา มันต้องกินกับลาบกับป่นกับแจ่วจั่งซี้เนาะจ้ะ มา มา มากินนำกันจ้ะ อาจสิบ่เห็นของหลายแหน่เด้อจ้ะ หัวแต่กลับมาจากทำงาน เมื่อยแฮง เมื่อยแอแหล่มื้อนี้ เก็บเบิดมื้อเบิดเว็นมื้อนี้ เก็บอย่างเดียวจ้ะ บ่ได้เฮ็ดแนวอื่นเลย นี่ก็ยังบ่แล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าบีเฮ็ดแค่ฮอดเลิกแค่บ่ายโมงครึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ ก็สิประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเป็นวันจันทร์เนาะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เฮาบ่ได้ไปทำงานแล้วบัดนี้ วันจันทร์เฮาก็ต้องเก็บหมากมันเนาะจ้ะเพื่อนๆ ก็สิเป็นประมาณนี้เลยที่บีถ่ายให้เบิ่งเลยเนาะจ้ะ แล้วบัดนี้ หมากใหญ่หน่วยใหญ่มันนี่แหมจ้ะเพื่อนๆ เริ่มสุกแล้ว โอ้ย อยากเก็บอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าอันหมู่ร่วมงานเพิ่นเก็บเนาะ หมู่ร่วมงานเก็บ เพราะว่ามันออกหลายเนาะ ต้องแบ่งหน้าที่กันไปเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ กลับมาก็หิวข้าว ก็สิมาเฮ็ดอันลาบหมูนี่ล่ะกิน กับพอเวลาพักเที่ยงบีก็กินแค่นั้นแหละจ้ะ กินแค่สตรอเบอรี่ กินแต่หมากไม้ส่ำนั้นเนาะ บ่ได้กินข้าว บ่ได้เอาข้าวไปกินเนาะ เพราะว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดโดนจั่งซี้นะจ้ะ นั่นแหละ จริงๆ แล้วก็ถือข้าวไปกินได้เนาะ แต่ว่าบีบ่ค่อยถือข้าวไปกินเนาะจ้ะเพื่อน นั่นแหละ มากินลาบหมูนำกันจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ ยอดดอกแคล่ะ แซ่บ เป็นคล้ายๆ ดอกสโหน คือดอกสโหนบ้านเฮานี่แหละจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นยอดสะเดา ยอดสะเดานี่ก็สิขมเด้อจ้ะ ขมแล้วก็เป็นยาระบายนำ ถ้าไผธาตุอ่อนบ่ต้องกินหลายนะจ้ะเพื่อนๆ กินแล้วก็สิเป็นยาระบายอ่อนๆ จั่งซี้นะ บ่ต้องตกใจถ้าเกิดว่าเฮาท้องเสียหรือว่าเข้าห้องน้ำบ่อยจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าสะเดาเป็นยาระบายแม่นจ้ะ ขมคือกันกับสะเดาบ้านเฮาเลย แต่ว่าบ่มีอย่างเดียวคือดอกนั่นล่ะ ขมบ่ก็ขม บ่ขมแฮงจ้ะ ขมพอกินได้ นี่ก็สะระแหน่จากสวน ผักหลายๆมันจั่งแซ่บ ไปเก็บเด้อจ้ะเพื่อน ไผอยู่ต่างประเทศ งามคัก ดอกเพิ่นนี่สิมีกลิ่นหอมนำเด้อจ้ะเพื่อน ดอกแคบ้านเฮาสิบ่มีกลิ่น อันนี้สิมีกลิ่นหอมนำจ้ะ หมู่บีบอกว่าไปทอดใส่ไข่ก็แซ่บ แซ่บ มื้อหน้าสิไปเก็บมาอีกหลายๆ จ้ะ <laughs> คลิปนี้บีก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้า เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อน หิวข้าวแล้ว มาแต่ทำงานก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็สิมากินข้าวต่อเนาะจ้ะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้าเด้อจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย